ชิมน้ำก่อน แซ่บ สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raydish Channel วันนี้สีม่วงค่ะ สีม่วง อยู่บ้านกักโตหลายกะ โอ้ย กิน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 วันนี้ Raydish จะพามากินน้ำยาค่ะ น้ำยาปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยจ้ะ ปลาแห้งมาจากเมืองไทยค่ะ เป็นปลาค่อน้อยๆคุณแม่เราสะ สาปลาเนาะเรามันก็มีปลาตัวเล็กตัวน้อยเนาะก็เลยเฮ็ดน้ำยา อุ้ย หอมหอมค่ะพี่น้อง น้ำยา ปลาที่แซ่บที่สุดคือน้ำยาปลาค่อนี่แหละจ้ะแล้วก็แรดิชมีทอด เห็นปะจ๊ะทอดปลาหมึก ทอดบ่ให้มันกรอบด้วยนี่ ตอนนี้ค่ำแล้ว ถ้าทอดกรอบเหม็นแน่นอน ทอดให้มันพอสุกค่ะ เพราะว่า เขาอยู่บ้านกันหมดทุกคนค่ะ และเดี๋ยวจะทอดปลาหมึกจริงๆนะคะ และเดี๋ยวอยากกินปลาหมึกมีปลาหมึกแห้งอยู่เนี่ย และเดี๋ยวจะทอดวันธรรมดาค่ะและเดี๋ยวบริเหตุงานวันธรรมดานะ จะทอดเพราะว่าถ้าวันธรรมดาเนี่ย โอ้ยว่าผิด วันธรรมดาเนี่ยคนทั่วไปเขาจะไปเหตุงานลูกก็จะไปโรงเรียนเด็กจะไปโรงเรียนนี่เสียค่ะ แต่อันนี้คือช่วงกักโตนะ มา เว้าหลายเนาะ กินกันเลยจ้ะ อันนี้เนี่ยขนมเส้นเนี่ยมันเป็นขนมเส้น จะเอิ้นว่าเฝอดีบ่ มันบ่แม่นขนมเส้นที่เฮ็ดจากข้าวเจ้าเฉยๆได้ปกติขนมเส้นมันจะเฮ็ดจากแป้งข้าวเจ้าธรรมดาเนาะ อันเนี้ยส่วนผสมแป้ง เอ่อ มันจะมีแป้งเอ่อสาลี่จ้ะ แล้วก็แป้งข้าวโพดก็มี แป้งข้าวเจ้าก็มี แป้งสาลี่จะเยอะกว่าหมู่ มันคล้ายๆเฝอบ่แต่ว่า มันเฮ็ดให้แป้งเอ่อ <coughs> เส้นนุ่มขึ้นกว่าก็แป้งข้าวเจ้าธรรมดาค่ะ แต่แซ่บคือกัน แป้งอันนั้นก็แซ่บข้าวเจ้าธรรมดาก็แซ่บ ออนไลน์กินเลยเนาะ นี่ กินให้เบิ่งกินให้เบิ่ง หอมหอม ปลาแดกของคุณนาคือเก่าจ้า เอ้า เริ่ม เริ่มผักไปหั่นผักแป๊บนึงก็จ้าแป๊บนึงแป๊บนึง มาแล้วผัก โอ้ย ก็ว่าลืมอีหยังลืมอีหยังลืมผัก ชิมน้ำก่อน แซ่บ ปลาเทศน้ำยาแซ่บที่สุดสำหรับแรดิชก็คือเนื้อปลาค่อจ้ะ มันจะมีความหอมเนาะ บ่รู้อ่ะใครชอบปลาอย่างก็ตามแต่ก็กินได้เบิดนะบ่ได้ว่าบ่กินบ่ได้ขนมเสร็จแล้วได้กินได้เบิดจ้ะ หมายถึงว่า ถ้าให้เลือกว่าน้ำยาปลาอย่างแซ่บที่สุดกับน้ำยาปลาค่อจ้ะ ชอบ ล้างมือเลยจ้ะ มือสะอาดแล้ว เนี่ย เส้นน่ะมันจะมีความเหนียวเด้ง กว่าเส้นขนมเส้นปกติจ้ะ อืม แบบ เผ็ดผัดเปรี้ยวหวานน้องเจ้า มาเด้อ เข้มพอดีอะจ้ะ เข้มกว่านี้ก็ไตพังแหละโอ้ย ปลาหมึก อืมอืม ปลาหมึกล่างสีน้ำ จืดเลย กินกับอันเนี้ยพอดี บ่ได้กินขนมเส้นมาดนเลยเด้นี่ เซลารี่จ้ะ หนวดปลาหมึก อืม แซ่บแซ่บ พริกหยวกเนี่ยหรือว่าปาปริก้ากินกับป่นกับแซ่บเลยจ้ะกินดิบจังสินะ ปลาหมึกเด้อ อืม เอาน้ำยาอีกอุ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ ซดน้ำยาโกกโกกเลย อืม น้ำยาเห็ดบ่เผ็ดแห้ง จะได้สด ถ้าเผ็ดแห้งมันสดแต่มันมันเผ็ดไหมมันแบบ ความ มันกระแสบอยู่แต่ว่าความเผ็ดมันเข้าไปแห้งหลายมันจะอยากให้เฮาหยุดกิน อืม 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 แซ่บแห้ง จะไปก่อนเหรอเนาะ วันนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ Raydish นั่นนะคะอย่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะดูแลตัวเองรักษาตัวเองนะคะจนกว่าจะมีวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งน่าจะมีเร็วๆนี้ขอให้มีมาเร็วๆนี้เพื่อทุกคนจะได้ปลอดภัยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ